เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสาร วันนี้วันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม 2563 เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานประจำสัปดาห์ และเป็นวันศุกร์ที่ร้อนระอุเหลือเกิน ไปดูสถานการณ์ของอุณหภูมิทั่วประเทศไทยเมื่อวานนี้หลายจังหวัดเลยคุณผู้ฟังที่ตัวเลขทะลุ 40 องศานะคะ ร้อนสุดเมื่อวานนี้ก็จะเป็นที่รู้สึกจะเป็นแถบภาคอีสานนะ ไม่แน่ใจว่าหนองคายหรือว่าหนองบัวลำพูนะคะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ 43 องศา กรุงเทพมหานครก็เบาๆ แต่ก็ร้อนไม่แพ้กันนะ อยู่ที่ประมาณ 37-38 องศาเมื่อวานเท่าที่ดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงของอากาศที่ จะว่าร้อนจนชินเราก็ไม่ชินสักปีเหมือนกันนะ อากาศร้อนแบบนี้นะคะ ก็ออกไปข้างนอกหาร่มหาหมวกติดเอาไว้นะคะ ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองช่วงนี้ระวังเป็นฮีทสโตรกด้วย เรื่องของดินฟ้าอากาศก็ต้องดูกันต่อไป เพราะเดือนนี้ก็เดือนพฤษภาคมแล้วตามปกติของรอบปีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็ต้องเตรียมตัวรับกับฝนอีกแล้วนะคะ ก็ฤดูการเปลี่ยนแปลงค่ะของสิ่งที่เราคุ้นชินอากาศที่เราคุ้นเคยมาสักพักหนึ่ง ก็จะเริ่มจางหายไปนะคะ อากาศแบบใหม่รอบใหม่ฤดูกาลใหม่ก็จะเข้ามา เหมือนกับเรื่องของเทคโนโลยีและโควิด -19 มายังไงมันก็ต้องมีวันที่จะต้อง หายไปหรือว่าเบาบางไปนะคะอย่างโควิดช่วงนี้ดูจากการรายงานก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะคะลุ้นการปลดล็อกกันอีกรอบหนึ่งว่าปลดคราวนี้จะ มีอะไรที่ได้รับการผ่อนผันให้กลับมาเปิดกิจการได้บ้างเผื่อว่าความเป็นอยู่ของพวกเราจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยโควิดมันทำให้เกิดผลกระทบด้านเศรษฐกิจหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเทคเองก็มีผลกระทบเช่นเดียวกัน จากการรายงานนะคะของบริษัทที่เป็นบริษัทจดทะเบียนหลักทรัพย์ในหมวดหมู่ของอุตสาหกรรมสื่อสาร มีการรายงานออกมาตอนนี้รายงานผลประกอบการไตรมาส 1มารู้สึกจะ2ค่ายแล้วเท่าที่ทราบนะคะ DTAC รายงานไปแล้วว่า ไตรมาสที่1ลูกค้าก็ลดลงนะคะก็รายงานจำนวนก็เป็นหลักล้านเลขหมายเลยเมื่อวานนี้ของ AIS ก็เพิ่งประกาศออกมาเป็นไตรมาส 1 ของปี 2563 ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่พี่ใหญ่ยังไหวอยู่นะเพราะว่าดูจากการ ดำเนินการในไตรมาสที่ 1 นั้นถึงแม้ว่า จะมีผลกระทบนะคะลูกค้าก็หายไปบ้างแต่จำนวนก็ไม่ได้ถือว่า มากจนน่าเป็นห่วงนะแต่ว่าด้านของไฟเบอร์บรอดแบนด์กลับโตขึ้นมานะคะและก็ถือว่าเป็นช่วงของการเติบโตที่พอเข้าใจได้นะในช่วงของการกักตัวที่คนจะต้องอยู่ที่บ้าน ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ Wi-Fi ที่เป็นไฟเบอร์บรอดแบนด์เป็น ตัวช่วยหลักเลยทั้งเรื่องของการทำงานการเรียน Entertainment ความบันเทิงในบ้านเล่นเกมต่างๆและล่าสุดนะคะ AIS ก็จับมือกับ YouTube ให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้า AIS รายเดือนทุกคนที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคล ดิฉันต้องเอาเงื่อนไขขึ้นมาก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะมีการประกาศเป็นความร่วมมือกันระหว่าง AIS แล้วก็ YouTube นะคะที่เปิดเป็นดีลพิเศษให้คนไทยถือว่าเป็นดีลพิเศษเฉพาะ เครือข่ายแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยที่ให้ลูกค้า AIS ที่เป็นผู้ใช้ รายเดือนนะคะแล้วก็ จดทะเบียนในนามบุคคลธรรมดา ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบก็น่าจะประมาณ7ล้านกว่ารายนะคะในการได้รับสิทธิ์รับชม YouTube Premium ซึ่งเป็นบริการที่ปกติแล้วจะต้องเสียค่า ใช้จ่าย ก็คือจะต้องมีค่า subscription เดือนหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นประมาณ159 บาทแลกกับการดู YouTube แบบเต็มๆไม่มีโฆษณาไม่มีโฆษณามาคั่นระหว่างคลิป แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาดูแบบออฟไลน์ได้รวมถึงมีแอปพลิเคชันฟังเพลงแบบ YouTube Music ติดเข้ามาด้วยปกติจะต้องจ่ายเป็นเดือนเดือนละ100กว่าบาทนะคะแต่ว่าพิเศษสำหรับลูกค้า AIS รายเดือนปัจจุบันที่จดทะเบียนในนามบุคคลธรรมดาอันนี้ต้องเน้นนะเพราะเป็นเงื่อนไขนะคะสามารถรับสิทธิ์ชม YouTube แบบพรีเมียมได้ฟรีค่ะโดยกดไปที่ดอกจัน656ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะรอรับ SMS ที่จะแจ้งขั้นตอนการสมัคร ทั้งนี้ ในเงื่อนไขก็จะมีย่อยแบบนี้คุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังใช้รายเดือนจด ชื่อจดทะเบียนในนามบุคคลธรรมดาแล้วใช้แพ็กเกจรายเดือน699บาทขึ้นไป จะได้สิทธิ์ดู YouTube Premium นะคะ6เดือนฟรีอันนี้ถ้าตีเป็นเงินก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,254 บาทนะคะเพราะว่าถ้าเป็นการจ่ายแบบ subscription ของ YouTube Premium ทั่วไปเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเรทของ Android ที่จ่ายกับเรทของ iOS ราคาที่จ่าย2แพลตฟอร์มนี้ไม่เท่ากันนะ ถ้าเป็นผู้ใช้งาน Android เนี่ยปกติแล้วจะจ่ายเดือนละ สำหรับใช้งาน1บัญชีนะคะเดือนละ159บาทแต่ถ้าเป็นระบบ iOS ราคาจะอยู่ที่209บาทมันมีความแตกต่างกันของ iOS แล้วก็ Android ถ้าเป็นลูกค้ารายเดือนอยู่แล้ว จดทะเบียนในชื่อตัวเองอยู่แล้วกดรับสิทธิ์ได้นะคะแล้วถ้าเกิดแพ็กเกจที่ใช้699บาทขึ้นไปจะได้ YouTube ฟรี6เดือนดูเป็นแบบพรีเมียมนาน6เดือน นะคะแล้วก็ เป็นแพ็กเกจของ Next G นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Next G ที่จะ699บาทขึ้นไปนี่แหละแต่ถ้าเป็นแพ็กเกจที่ต่ำกว่า699บาท ก็รับสิทธิ์ได้เพียงแค่ระยะเวลาในการใช้ฟรีจะอยู่ที่3เดือนเท่านั้นนะคะส่วนลูกค้าอีกประเภทหนึ่งก็คือลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือว่าเปลี่ยนจากระบบเติมเงินมาเป็นรายเดือน ใช้นะคะรับสิทธิ์ได้เหมือนกันใช้ YouTube Premium ฟรีได้สูงสุด6เดือนเช่นกันโดยรายละเอียดนะคะก็จะมีเป็นถ้าเป็นย้ายค่าย เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินมาเป็นรายเดือนแล้วเลือกแพ็กเกจที่เป็น Next G Max Speed 699 บาทขึ้นไป อันนี้รับสิทธิ์เป็น YouTube Premium ฟรีนะคะ 6 เดือนไม่คิดค่าเน็ตในการเข้าชม YouTube ในช่วงเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเย็น แล้วก็ถ้าเกิดสมัครใหม่นะคะ เป็นแพ็กเกจ Next G Max Speed 299ถึง599 บาท ก็จะได้รับสิทธิ์ของ YouTube Premium ฟรี 3 เดือน รายละเอียดเพิ่มเติมจริงๆ มีในเว็บไซต์นะคะ ไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ AIS ส่วน อีกเงื่อนไขหนึ่งที่ จะต้องเน้นย้ำกันจริงๆ คุณผู้ฟังคือ ต่อให้คุณผู้ฟังเป็นผู้ใช้งาน AIS รายเดือนนะคะ จดในนามนิติบุคคลจดในนามบุคคลธรรมดาขออภัย แต่ว่า คุณผู้ฟังเคยนะคะ เคยทดลองใช้ YouTube Premium YouTube Music Platform หรือว่า Google Play Music หรือว่า YouTube Red มาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะไม่สามารถรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ ในกรณีที่ตอนที่เปิดตัวแรกๆ เขาจะมีการให้ทดลองใช้งานกัน แล้วคุณผู้ฟังท่านใดไปกด ทดลองการใช้งาน YouTube Premium ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้ ยังไม่ เคยไป สมัครมาก่อน หรือว่า ยังไม่เคยไป ศึกษาดูในเรื่องนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ได้ อันนี้เขาให้เป็นดีลพิเศษเฉพาะของลูกค้านะคะ แต่ว่าเป็นเฉพาะกลุ่มที่เป็นรายเดือนเท่านั้น ส่วนเติมเงินยังไม่มีข้อมูลว่าจะได้นะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมถึงกลุ่มของลูกค้าที่เป็นระบบเติมเงินนะคะ ก็เอามาแจ้งให้ทราบเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่คนไทยใช้งานกันมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราใช้รับข่าวสาร เสพสื่อหรือว่าเสพความบันเทิงไปตลอดในช่วงเวลาของการกักตัว ที่บอกว่าเสพข่าวนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าด้วยการพัฒนาของแพลตฟอร์มอย่าง YouTube เองเนี่ย เดี๋ยวนี้จะมีคอนเทนต์ที่เป็นไลฟ์นะคะ ก็คือถ่ายทอดสดบน YouTube ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องข่าวนะคะ แล้วก็เป็นรายการที่เป็น ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีนั่นแหละก็คือสร้างมา channel ของรายการเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมี คลิปมี คอนเทนต์ที่จะอัปโหลดขึ้นไปบางช่องเนี่ยก็ไลฟ์สดตั้งเป็น premiere เลยก็คือดูสดพร้อมกัน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่มันค่อยๆซึมเข้ามาในชีวิตเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งดีลพิเศษอีกหนึ่งแคมเปญที่ ถ้าใคร ไม่ได้เข้าข่ายเงื่อนไขข้อยกเว้นเหล่านี้นะคุณผู้ฟังลองไปสมัครแล้วลองไปใช้งานดูได้นะคะแล้วก็ ถ้าใกล้ที่จะหมดรอบแล้วเนี่ยปกติแล้วเขาจะ ตัดเงินอัตโนมัติเพราะฉะนั้นก่อนที่จะหมดรอบของการใช้งานฟรีดิฉันไม่แน่ใจว่าในขั้นตอนการสมัครนี้จะเป็นขั้นตอนเดียวกันแบบมาตรฐานหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณสมัครไปแล้วแล้วไม่ต้องการจะใช้ต่อไปจน หมดช่วงของการให้ฟรีนะคะก่อนที่จะหมดเนี่ย คุณต้องรีบไปทำการยกเลิกก่อนไม่อย่างนั้นเดือนต่อไปอาจจะถูกตัดเงินไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อเตือนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าส่วนใหญ่พวกบริการ OTT ดิฉันให้คำว่าส่วนใหญ่นะจากประสบการณ์ตรงคือการทดลองใช้ไม่ว่าจะเป็น1เดือน3เดือนหรือ6เดือนใดๆก็ตามเนี่ยในขั้นตอนเราจะต้องไปสมัครก่อนนะแล้วพอสมัครเสร็จปุ๊บ อาจจะต้องมีการให้ข้อมูลเรื่องของบัตรเครดิตที่จะเอาไว้ตัดเงินนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะ รับคอนเทนต์แบบพรีเมียมต่อเนี่ย อาจจะต้อง ตั้งเวลาเอาไว้ทำการตั้งเตือนเอาไว้ว่าในช่วงวันที่เท่านี้เท่านี้เราจะต้องทำการยกเลิกไม่อย่างนั้นถ้าลืม แม้จะนาทีเดียวก็ตามนะคุณผู้ฟังเขาตัดเงินเราทันทีนะคะก็เอาไว้เป็นการแจ้งเตือนส่วนตัวแล้วการจากประสบการณ์แต่ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะใช้แล้วชอบใช้แล้วอยากจะใช้ต่อนะคะก็ ยาวไปเลยคุณผู้ฟังถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ตัดเงินตัดเงินตัดเงินจากบัญชีนั่นแหละนะคะส่วนใครที่บอกว่าโอเคแค่3เดือน6เดือนพอ ต้องเตือนตัวเองในช่วงท้ายๆด้วยนะว่าต้องไปยกเลิกนะคะซึ่งการยกเลิกก็สามารถทำได้ไม่ยากค่ะวิธีการก็ลองไปหาข้อมูลดูเพิ่มเติมได้นะคะหรือถ้ามีเวลาจะเอามาพูดในรายการเกี่ยวกับวิธีการยกเลิกการสมัครสมาชิกของ OTT แพลตฟอร์มต่างๆที่คิดว่าหลายๆคนใช้งานกันอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของสิทธิ์เอามาแจ้งให้เฉพาะลูกค้าของ AIS ที่เป็นรายเดือนแล้วก็เป็นบุคคลธรรมดายังไม่เคยทดลองใช้ YouTube Premium ยังไม่เคยไปทดลองใช้ YouTube Red YouTube Red นี่คือชื่อเก่าของ YouTube Premium เดี๋ยวหลายๆคนจะงงนะคะว่าเอ๊ะมันมีด้วยหรอมันคืออะไร YouTube Red เนี่ยมันเป็นชื่อก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น YouTube Premium แต่ว่าไม่ได้ให้บริการในประเทศไทย เขาให้บริการอยู่ที่ต่างประเทศเผื่อบางคนใช้ VPN มุดเข้าไปนะคะก็จะไม่สามารถใช้ได้รวมถึงบริการอย่างพวก Google Play Music นะคะที่เป็นบริการของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้รับนะคะหรือว่าโครงการฟรีอื่นๆก่อนหน้านี้ แต่ให้ชัวร์นะคุณผู้ฟัง ลองกดไปก่อนนะคะวิธีการกดไปที่ดอกจัน656ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะถ้าเกิดได้ก็จะได้ SMS แจ้งนะคะในขั้นตอนของการสมัครแล้วก็ไปทดลองใช้งานกันดูช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะปลดล็อกนะคะคลายล็อกหลายๆอย่างแล้วแต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังอยู่เช่นเคยค่ะ เอาให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดนะคะจะออกไปข้างนอกก็พกหน้ากากอนามัยใส่ติดเอาไว้แล้วก็อยู่ห่างๆกันเว้นระยะห่างทางสังคมกันเอาไว้นะคะก็เป็นเรื่องของ ข้อมูลที่พามาอัปเดตให้กับทุกท่านในช่วงแรกของวันศุกร์หรรษาวันนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆข่าวไอทีทั่วไปความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์เราจะกลับมาอัปเดตกันในช่วงหน้านะคะช่วงนี้ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น CEO ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100% เร็ว แรงเหนือใคร พร้อม AIS Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน AIS Fiber โทร 1175
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะในช่วงนี้ไปดูเรื่องของข่าวที่อัปเดตกันกับสถานการณ์ของอุตสาหกรรมเทคโลกนะคะไปกันที่เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของ Google ที่ตอนนี้ปล่อยให้อัปเดตนะคะเป็นแอปที่เขาบอกว่าสามารถคัดลอก ตัว อักษรที่เป็นลายมือนะคะก็คือเป็นตัวเขียนน่ะแปลงไปเป็นตัวอักษรได้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะสะดวกสำหรับงานด้านเอกสารหรือว่าสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ใช้ บริการของ Google เนี่ยแหละนะคะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ Google Lens ค่ะที่จะสามารถทำการคัดลอก ลายมือนะคะที่เราเขียน บนกระดาษเนี่ย เขาจะแปลงจากตัวอักษรที่เขียนจากลายมือนะคะ บนแอปของสมาร์ทโฟนแล้วก็นำข้อความนั้นเอาไปวางไว้ในคอมพิวเตอร์ แต่ใดๆก็ตามโดยส่วนตัวนะคุณผู้ฟัง การจะทำแบบนี้ได้ตัวหนังสือหรือว่าลายมือนั้นอาจจะต้องเป็นลายมือที่อ่านง่ายหน่อยแต่ถ้าเป็นลายมือแบบที่ ลายมือเหมือนของคุณตำรวจเวลาเซ็นใบสั่งหรือว่าลายมือของแพทย์นะคะที่ส่วนใหญ่เราจะอ่านไม่รู้เรื่องอันนั้นก็ยากนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเป็นลายมือที่จะอ่านได้ อาจจะต้องเป็นลายมือที่ เขียนแล้วเรียบร้อยหน่อยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าจะทำให้หลายๆคนชื่นชอบนะคะแต่ใดๆก็ตาม ฟีเจอร์นี้ผู้ใช้งานจะต้องทำการอัปเดตแอปพลิเคชันของ Google นะคะ โดยที่ ถ้าเป็น Android ต้องไปอัปเดต Google Lens แล้วก็ Google Chrome ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนสำหรับ iOS จะใช้ได้ต้องไปอัปเดตนะคะแอปของ Google แค่แอปเดียวเท่านั้นสำหรับ Google Lens ใน iOS เนี่ยปกติจะอยู่ในแอปของ Google อยู่แล้วนะคะวิธีการก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปลองเล่นกันได้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเข้าไปในแอป Google ในช่องค้นหาคุณผู้ฟังที่ปกติแล้วเราจะใส่ keyword เข้าไปนะคะไอช่องที่มันยาวๆนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นลักษณะใหม่ใช่ไหมแล้วก็จะมีอีกเป็น สัญลักษณ์หนึ่งคล้ายๆกับเป็นตัวเลนส์นะคะเป็นการโฟกัสของเลนส์กล้องอันนั้นแหละก็เป็น Google Lens ที่จะสามารถไปลองเล่นลองใช้กันได้นะคะเป็นฟีเจอร์ที่ ไม่ได้ อยู่ไกลตัวเรานะแต่เพียงแค่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมีเวลาว่างลองเข้าไปเล่นดูนะคะแล้วจะพบว่าสิ่งที่มีอยู่ใกล้ๆตัวสิ่งที่บางทีมองข้ามไป มันอาจจะกลายเป็นตัวช่วยในการทำงานในการใช้อินเทอร์เน็ตของเราก็เป็นได้ มากันต่อที่เรื่องของการพัฒนา เทคโนโลยีเป็นนวัตกรรม ตัวนี้มีอยู่นานแล้วนะคะ เรื่องของ NFC ก็มีใช้งานกันแพร่หลายมากขึ้น การใช้ก็หลากหลายวัตถุประสงค์ โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ก็มีชิป NFC นะคะ อาจจะใช้ในแง่ของการถ่ายโอนข้อมูล หรือว่าการทำเป็น wireless charging โทรศัพท์บางรุ่นสามารถใช้ตัวสมาร์ทโฟนตัวของมันเองเนี่ยเป็นที่ชาร์จ แต่ว่าเบื้องต้นชาร์จได้แค่โทรศัพท์กับโทรศัพท์ใช่ไหมคุณผู้ฟัง แต่ตอนนี้เรื่องของ wireless charging มันมีมากขึ้น ใช้ได้หลายรุ่นมากขึ้น อย่างที่บอกว่าตัวของสมาร์ทโฟนก็ทำให้ตัวเองเป็น wireless charging ได้เช่นเดียวกัน ล่าสุดนะคะก็มีการนำชิป NFC นะคะไปใช้กับตัวของ wireless charging จากเดิมที่ จะสามารถชาร์จได้แค่อุปกรณ์อย่างสมาร์ทโฟนอันนี้เป็นหลักนะ แต่หลังๆมามีหูฟังแบบ True Wireless ก็คือหูฟังแบบไม่มีสายที่ต้องเชื่อมต่อด้วยบลูทูธมากขึ้น ก็เลยพัฒนาอุปกรณ์ Wireless Charging เนี่ยนะคะ อุปกรณ์พวก Wireless Charge เนี่ยให้ สามารถชาร์จพวกของ wearable device อย่างเช่น Smart Watch อุปกรณ์ IoT ที่ ต้องการไฟไม่มากนะคะ เพราะว่า ก็จะสามารถใช้ไฟนะคะแค่ 1 วัตต์เท่านั้น เป็นการชาร์จแบบไร้สายกับอุปกรณ์เล็กๆนะคะ ที่ไม่ต้องการไฟหรือไม่ต้องการการชาร์จที่หนักมากนัก ในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็น wireless charge มากขึ้น ในส่วนของสายก็อาจจะใช้น้อยลงแต่จริงๆก็อาจจะจำเป็นอยู่นะคะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆ คุณผู้ฟัง เรื่องของโควิดนี่ ทั่วโลกดูเหมือนว่าจะ ยังเฝ้าระวังอยู่บางประเทศดีขึ้นนะคะ ไทยเองก็แนวโน้ม ถ้าตามรายงานในแต่ละวันก็ดูเหมือนว่าจะ ค่อนข้างดี ไม่กล้าบอกว่าดีซะเลยนะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ เอื้อให้พิจารณาในการปลดล็อกเพิ่มเติมรอบ2 แต่ว่าจะปลดอะไรบ้างห้างจะเปิดไหมโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยๆมา จับตาดูไล่เรียงกัน ส่วนเทรนด์ของเทคโนโลยีทั่วโลกนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า อยู่ในช่วงของมรสุมเหมือนกัน มรสุมของโควิดเนี่ยแหละทำให้หลายๆบริการนะคะ หลายๆบริษัทเลย ต้องชะงักไปบางบริษัทที่ได้รับผลกระทบมากๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับโครงสร้างขององค์กรมีการเลิกจ้างพนักงาน นะคะ ก็มีให้เห็นหลายบริษัทเลย ส่วนเรื่องของเทคนะคะ เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ จริงๆมันก็ยังเดินหน้าไป ตามแต่กำลังที่มันจะพอไปได้นะในช่วงนี้อย่างเช่นเรื่องของเครือข่ายคลื่นความถี่นะคะในบ้านเราตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของคลื่นที่เอามาใช้กับ 5G อย่างเช่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์ที่ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะขยายโครงข่ายไปได้ มากขึ้นจากเดิมแล้วนะแต่ว่ามากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ยังไม่มีข้อมูล แต่ว่าที่ต่างประเทศนะคะก็มีเรื่องของการร่วมมือการผลิตอุปกรณ์ที่รองรับคลื่นความถี่ 450 เมกะเฮิรตซ์จำนวน 45 เมกะเฮิรตซ์นะคะก็เป็นความร่วมมืออย่างเป็นทางการที่ทาง Global Certification Forum นะคะหรือว่าเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมเคลื่อนที่และผู้ให้บริการโทรคมนาคมและพันธมิตรที่เขาทำการเซ็นเอกสารความร่วมมือกันไปเพื่อเป็นการยกระดับคลื่น 450 เมกะเฮิรตซ์ที่จะเอาไป ใช้ในเรื่องของ LTE รวมถึง IoT ด้วยนะคะ ความร่วมมือนี้เขาบอกว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ให้บริการโครงข่ายและผู้ผลิตอุปกรณ์ทั่วโลกรวมถึงผู้ผลิตอุปกรณ์ IoT ด้วยนะที่จะเอาโครงข่ายของ 450 เมกะเฮิรตซ์ เอามาพัฒนาระบบให้สามารถใช้งาน ตัวของ 4G LTE นะคะโดยที่ ทุกฝ่ายก็จะ สามารถใช้คลื่นตัวนี้นะคะต่อยอดไปสำหรับ การให้บริการบนระบบของ IoT ก็น่าสนใจว่ามันจะมี การใช้งานที่เพิ่มขึ้นในอนาคต อย่าง Smart Home ก็เช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราจริงๆตอนนี้มีโครงการบ้านใหม่ๆมีการนำพวกของ Home Automation เข้าไป แล้วก็สร้างเป็นหับในการที่จะต่อยอดได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Smart Home การควบคุมอุปกรณ์ต่างๆหลายๆโครงการเลยที่เห็นที่เขาทำกันนะแล้วก็คนที่ไปซื้อบ้านใหม่ก็ไม่ต้องลงทุนกับเรื่องของโครงสร้างอะไรมากมายนะคะก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มีเรื่องของการ backup ก็ backup ไว้บน cloud การใช้งานก็สั่งงานได้จากระยะไกลนะคะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะทำให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้นหลายๆอย่างเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็จะเกิดขึ้น บางส่วนของเมืองเท่านั้นยังไม่ได้ครอบคลุมคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูถ้ามันครอบคลุมจริงๆมันอาจจะเกิด New Normal แบบใหม่ก็ได้นะในช่วงนี้เราก็เริ่มปรับตัวกันกับเทคโนโลยีกับ New Normal ใหม่ๆกันอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นความคืบหน้าเป็นเรื่องราวที่ มาพูดคุยมาชวนสนทนาก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังรายการเปิดโลกสื่อสารได้นะคะ ในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ ฟังวันไหนก็ได้ใน EP ไหน episode ไหนก็ได้ เพราะเราจะอัปเดตในทั้ง YouTube SoundCloud Podbean รวมถึง Spotify ด้วยนะคะ ทุกอย่างเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์รูปแบบของพอดแคสต์อัปเดตในทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์วันละ1 episode แล้วก็สามารถรับฟังได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกช่องทางไหนก็ไปรับฟังช่องทางนั้นนะคะหรือจะฟังหลายๆแพลตฟอร์มทดลองกันสลับหมุนเวียนกันไปก็ได้เช่นเดียวกันอย่าลืมไปกด subscribe กด follow กดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางของเราด้วยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งการแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปหรือว่ามี episode ใหม่ๆขึ้นไปเนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟนของคุณ คุณก็จะได้ทราบว่าอ๋อเปิดโลกสื่อสารมาแล้วนะก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงความคืบหน้าของยุคดิจิตอลที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันและทีมงานลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ